Only you Only you จะนานแค่ไหนก็มีแต่เธอ
เธอผู้เดียว Loving you, loving you.
เอ้าเลขกันเข้ามาครับ อย่ารออย่าหนีอย่าเปลี่ยนคลิปนี้จะพาคุณมาดูโครงการดีๆ เป็นแบบพรีเมียมทาวน์โฮมครับ ที่ผมบอกเลยว่าที่นี่มีทั้งหมด เก้าสิบเก้า ยูนิตเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับ ผมแอนดี้ เขมพิมุกครับ กับ Home Buyers Guide ทำเลเด่นโครงการไอดีแอนดี้จัดให้คุณครับ วันนี้ที่มาตรงนี้เนี่ยเพราะว่ากม ยี่สิบหก บางนานั่นเองครับโหตรงนี้เนี่ยผมชอบนะ ผมขับรถตรงเนี้ยผ่านตลอดเลยแล้วคิดว่าวันนี้คุณน่าจะมาอยู่ที่นี่ได้ ถ้าคุณกำลังมองหาทาวน์โฮมสวยๆ จะ สอง ชั้น สาม ชั้นก็ได้ งั้นจะรออยู่ใยครับ เราไปพบกับน้องสาวผมดีกว่าครับ น้องฝนที่จะพาเราเนี่ยมาพบกับที่นี่ A Life You Love Brighton บางนา กม ยี่สิบหก ครับ ไป
Make me smile ใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที
คนคนหนึ่งต้องพร่ำเพ้อถึงเธอ ไม่รู้จะพูดยัง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับน้องฝนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แอนดี้ไบรตันบางนากม ยี่สิบหก ยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้พี่ยินดีได้เจอน้องมากๆเลย นี่คุณผู้ชมผมบอกเลยนะ นี่คือคนสมุทรปราการเลยนะครับ ที่อยู่แถวนี้แล้วเขารู้เลยว่าตรงนี้ดียังไง บอกเขาซิว่าไบรตันของเราดียังไงครับ
ไบรตันของเรานะคะตั้งอยู่บนทำเลที่ดีที่สุดเลยค่ะ
นี่ไง
บนถนนวัดบางบ่อค่ะเชื่อมต่อการเดินทางถึงสี่เส้นทางเลยค่ะพี่แอนดี้
ถูกต้อง
ก็คือสามารถออกถนนบางนา-ตราดได้ถึงสองเส้นทาง
ครับ
และเพียงสามนาทีค่ะขึ้นทางด่วนบุรพาวิถีได้เลย
สามนาทีขึ้นทางด่วนได้เลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะยี่สิบนาทีก็ถึงเมกะบางนาแล้วค่ะ
อ่า สบายมากแบบนี้นะครับ หรือจะเข้าเมืองล่ะ
ถ้าเข้าเมืองนะคะก็สามารถใช้เส้นทางบุรพาวิถีหรือมอเตอร์เวย์ก็ได้เหมือนกันค่ะ
นี่
ไม่เพียงเท่านั้นค่ะพี่แอนดี้ยังสามารถเดินทางผ่านเส้นทางเทพารักษ์หรือว่าสุขุมวิทสายเก่าก็ได้ด้วยค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล
ครับ เออ นี่
ห้างสรรพสินค้าก็มีนะคะ
นี่
โลตัสขนาดใหญ่เลยค่ะแล้วก็ยังมีตลาดของบางบ่อด้วยค่ะ
ครับ คือเอาเอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยนะ คุณจะได้ความเป็น new trend กับ old trend ที่เป็นความคลาสสิกของแถวเนี้ยก็ยังมีอยู่ก็คือร้านค้าเก่าๆ ร้านอาหารอร่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยก็ลองเข้ามาดูได้นะครับอ้าวกลับเข้ามาดีกว่านะครับ กับคอนเซปต์ Brighton ชื่อเพราะมาก
ใช่ค่ะไบรตันบางนากม ยี่สิบหก ค่ะออกแบบมาในสไตล์ของ Contemporary British เราจะเน้นความเป็นโมเดิร์น
อ่า ครับผม
ค่ะที่นี่นะคะจะมีแบบบ้านอยู่สองแบบค่ะ
สองแบบ
แบบแรกเป็นทาวน์โฮม สาม ชั้นค่ะอยู่บนที่ดินเริ่มต้น
อืม
ยี่สิบ ตารางวาพื้นที่ใช้สอย
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร
อืม
เป็นหน้าบ้านนะคะกว้างอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า เมตรค่ะ
เจ็ดจุดเก้า เมตรเลยเหรอ
ใช่ค่ะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์
อือหือ
และแน่นอนว่าจอดรถได้สองคันค่ะอีกแบบหนึ่งแบบบ้านบอมลี่ที่เราอยู่กันตอนนี้เลยค่ะ
นี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะทาวน์โฮมสองชั้นของโครงการเราค่ะ
อ๋อ อ่าา
แบบบ้านบอมลี่ของเรานะคะ ตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสาม ตารางเมตร หน้าบ้านกว้างถึง ห้าจุดห้า เมตรเลยค่ะพี่แอนดี้
ห้าจุดห้า เมตรเลยเอ๊ะแต่มองจากตาเปล่าคุณผู้ชมผมไม่รู้คุณผู้ชมคิดเหมือนผมหรือเปล่านะมองไปเอ๊ะดูข้างหน้าแบบว่าเอ๊ะข้างในจะใหญ่ไหมเนาะ
ใหญ่มากๆเลยค่ะพี่แอนดี้ เทียบเท่ากับฟังก์ชันบ้านเดี่ยวได้เลยนะคะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
กี่ห้องนอนห้องน้ำ
โอ้ สองห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องอเนกประสงค์เลยค่ะ และด้วยความที่หน้าบ้านของเรากว้างถึง ห้าจุดห้า เมตรใช่ไหมคะที่จอดรถจะกว้างและลึกมากๆค่ะ
ครับ
แปลว่าจอดรถได้สองคันสบายๆเลยค่ะพี่แอนดี้
คือถ้าเป็นแปลงมุมเนี่ยเราจะไม่มีสวนรอบข้างแบบที่คนอื่นเขามีกัน
อันนี้จะเป็นแปลงพิเศษค่ะ เป็นแปลงมุมพิเศษที่เราจะไม่ได้มีพื้นที่สวนด้านข้างให้แต่เราจะมาเพิ่มเป็นพื้นที่จอดรถให้กับลูกบ้านของเราค่ะ
อ๋อ ก็เลยดูยาวและลึกขึ้น
ใช่ค่ะพี่แอนดี้
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองคุณผู้ชมครับและรวมทั้งหมดเนี่ยทั้งสอง type เนี่ยมีทั้งหมดกี่ยูนิตยังไงฮะ
ที่นี่นะคะทั้งสอง type รวมกันค่ะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ยูนิตค่ะ ช่วงนี้ค่ะพี่แอนดี้โปรโมชั่นเราจัดเต็มมาก
ครับ
แถมหลังคาโรงจอดรถให้กับลูกบ้านด้วยนะคะ
คือยาวไปถึงนี้เลยเหรอโอ้โห
ใช่แล้วค่ะพี่แอนดี้
นี่ save save เงินไปเยอะเลยนะฮะ
เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลย
อ่ะโอเคพร้อมกันเข้าบ้านหรือยังอ่ะ
ไป เดี๋ยวน้องฝนพาไปค่ะ
มีอะไรตกหล่นอะไรอีกไหมตรงนี้
อ๋อ ก่อนที่จะเข้าบ้านนะคะ เรายังมีของแถมสุดพิเศษค่ะ เราแถมเป็นตัว ไอ พี Camera ที่หน้าบ้านนะคะ และที่สำคัญค่ะพี่แอนดี้ พื้นที่หน้าบ้านบริเวณที่จอดรถของเรานะคะ ไม่ต้องกลัวทรุดเลย เพราะว่าโครงการลงเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เยี่ยมเลย
และตรงนี้เลยค่ะตัว Digital Door Lock ค่ะพี่แอนดี้โครงการเตรียมไว้ให้ค่ะก็คือเข้าบ้านได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
สามารถใช้เป็นสแกนลายนิ้วมือ หรือว่าใส่รหัสก็ได้ค่ะ
อ่า อันนี้คือมากับตัวบ้านด้วย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหสบายใจนี่แล้วดูกระจงกระจกอะไรตัดเขียวตัดแสงเห็นไหมนะเห็นชัดเลยแล้วข้างในนี่เย็นสบายแน่นอน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเลยกันดีกว่าครับ เข้ามาแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านแบบอีกทีหนึ่งคือบอมลี่
ใช่ค่ะพี่แอนดี้ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่บ้านบอมลี่ค่ะ ทาวน์โฮม สองชั้นของไบรตันบางนา กม ยี่สิบหก ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะสังเกตก่อนเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยพี่ไม่เห็น ด้วยความที่เป็นแปลงของมุมใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมพี่ไม่เห็นสวนด้านข้างหรืออะไรเลย
ตอนนี้นะคะ แปลงของเราถ้าเป็นแปลงมุม เราจะมีการเพิ่มพื้นที่ทางหน้าบ้านให้เพื่อที่ว่าลูกบ้านของเราค่ะ
อ๋อ
สามารถจอดรถได้สองคันสบายๆเลยค่ะ
อะไรอย่างในบ้านมีอะไรพิเศษกว่า อื่นๆไหม
ในบ้านของเราค่ะ จะเป็นพื้นที่ด้านหลังบ้านค่ะ ที่ลึกกว่าโครงการอื่นๆแน่ค่ะ เพราะว่า
หรอหรอหรอ
ของเราลึกอยู่ที่ สาม เมตรเลยค่ะพี่แอนดี้
โอ้สามเมตรเลยคุณผู้ชมโอ้เป็นห้องห้องห้องอเนกประสงค์ใหญ่ๆห้องหนึ่งเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ทำเป็นห้องห้องหนึ่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวฝนพาไปชมค่ะว่าลึกขนาดไหน
โอ้ ได้ได้ได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยห้องนี้ก็ใหญ่นี่ห้องอะไรอ่ะ
อันนี้ค่ะห้องอเนกประสงค์ค่ะ
ไหนดูสิ คุณผู้ชมครับอันนี้คือเป็นห้องนอนได้ไหมได้สิ
ใช่ค่ะ สามารถทำเป็นห้องนอนได้ค่ะ หรือจะเป็นห้องทำงานห้องดูทีวีก็ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่า
อืม
ห้องนี้นะคะเรามีปลั๊กไฟให้รอบทิศทางเลยค่ะ แล้วก็มียู
อืม
เอส บี outlet ให้ด้วยค่ะ
นะกระจงกระจกอะไรอยู่ตรงนี้หมดมันทำให้รู้สึกห้องปลอดโปร่งเนาะ
ใช่ นอกจากนี้นะคะทาวน์โฮมสองชั้นของเราค่ะ
นะครับ
ก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบานะคะ
โอ้
เพราะฉะนั้นค่ะสามารถทำห้องขยายขนาดห้องเพิ่มพื้นที่ใช้สอยในบ้านก็ได้ด้วยค่ะ
ดีเลย นี่ก็ถือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์หรือถ้าจะปรับเปลี่ยนไปห้องนอนก็เป็นห้องนอนที่สามก็ได้
ใช่ค่ะ
โอเค
และบริเวณนี้นะคะจะเป็นพื้นที่
ขา
living ค่ะ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆค่ะ เหมือนบ้านเดี่ยวเลยค่ะพี่แอนดี้
อ่า ก็คือเป็นเป็นส่วนที่ต่อออกมาจากนะฮะในส่วนของ living ก็คือห้องรับแขกเราด้านหน้าเลยตัดมาก็เป็น
ใช่ค่ะ
dining table ตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ข้างหลังก็เป็นส่วนของ pantry
นอกจากจะจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้อย่างลงตัวแล้วนะคะพี่แอนดี้
อืมอืมครับ
ภายในบ้านของเราค่ะยังมีตำแหน่งปลั๊กไฟ ยู เอส บี outlet ทั้ง
อ่า
ห้อง living
ค่ะ
ห้องอเนกประสงค์
อ่า
ห้องนอนและห้องน้ำด้วย
ห้องน้ำด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะ
นี่แปลว่าเข้าใจไงนะ และที่บอกว่าส่วนของดิจิตอลนี่คืออะไรยังไงฮะ เป็น smart home
อ่าตอน ใช่ค่ะ เป็น smart ชุด smart home ที่โครงการเตรียมไว้ให้สำหรับลูกบ้านเลยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้น
อ่ะฮะ
ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
ไอ พี Camera นะคะ ที่บริเวณโรงจอดรถ หนึ่งตำแหน่ง
อ่าโอเค อ่าฮะ
และเตรียมไว้สำหรับในบ้านด้วย
อ๋อนี่ด้วยโอเค
หนึ่งตำแหน่งใช่ค่ะ
ช่วงนี้นี่โอ้โหก็จะเห็นตามข่าวนะว่าโอ้โหขโมยขึ้นบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าตั้งแต่หน้าซุ้มเลยอ่ะจนถึงตอนนี้มีกล้อง
ใช่ค่ะ
ซี ซี ที วี เต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ทั่วโครงการเลยค่ะ
นะ
แล้วก่อนเข้าโครงการก็จะมีพี่ๆรปภดูแลความปลอดภัยให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เยี่ยมเลยทีเดียวเหมือนกับบ้านเดี่ยวเล็กๆอ่ะคือได้ feel บรรยากาศแบบนั้นจริงๆนะฮะแล้วก็เอ่อต้องขึ้นไปดูข้างบนว่าเป็นยังไงแต่เมื่อกี้บอกว่าความพิเศษคือสามเมตรเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลึกถึง สาม เมตรเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
มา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 ดูซิ มาดูซิไหนคะ
และนี่ค่ะ พื้นที่ด้านหลังบ้านที่ลึกถึง สามเมตรของเราค่ะ
โห เดี๋ยวก่อนนะโอ้นี่เอาโซฟามาไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะสามารถจัดวางโซฟาได้เลยค่ะ และภายในพื้นที่บริเวณนี้นะคะเรามีกำแพงสูงค่ะพี่แอนดี้เตรียมไว้ให้สำหรับการทำครัวไทยของลูกบ้านเราด้วย
อ๋อ ครับ ครับ พูดถึงการต่อเติมแล้วต้องถามเลยว่าตรงนี้วางคงวางเข็มให้เราต่อเติมเรียบร้อย
ใช่ค่ะโครงการทำเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค ดีเลยครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือทำแบบเพลนๆนะให้คุณดูว่า กว้างจริงใหญ่จริงสามเมตรหลังบ้าน
ใช่ค่ะ
โอเค นะฮะเยี่ยมตรงนี้ก็ดูกันมาอ๋อตรงนี้มีแท้งน้ำอยู่ตรงนี้
ใช่ เราแถมเป็นปั๊มน้ำถังสำรองน้ำไปให้ด้วย
นะครับ โอเคเยี่ยมเลยทีเดียวไปเราขึ้นไปดูชั้นสองไหม
ได้เลยค่ะ น้องฝนพาไปชมที่ชั้นสองค่ะ
มา น่ารักจริง
อ๋อแต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูชั้นสองค่ะเดี๋ยวน้องฝนพาไปชมห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งก่อนค่ะพี่แอนดี้
ครับ อ่ายังไม่ได้ดูนี่
ใช่ค่ะ
โอ้ครับ
แยกเป็นโซนแห้ง โซนเปียก
อืม
แล้วก็สุขภัณฑ์นะคะ ใช้ของคอตโต้
โอเค
และที่น้องฝนบอกในห้องน้ำของเราก็ยังมี ยู เอส บี outlet ให้เหมือนเดิมค่ะ
นี่เลยนะครับโอ้น่ารักมากเลยอ่ะ อืมนี่เป็นห้องน้ำใต้บันไดเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับโอเคเยี่ยมไปชั้นสองดีกว่า
พี่ดี้อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะ
ขา
บันไดของเรานะคะจะ
เดี๋ยวก่อนนี่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงชั้นสองอีกเหรอเนี่ย
ยังค่ะแต่ว่า
โอ้
น้องฝนนะคะออกแบบมามีชานพักให้ถึงสองตำแหน่งเลยค่ะ
อื
ตัวบันไดของเขานะคะเป็นโครงเหล็กค่ะแล้วก็ลูกนอนค่ะเป็นไม้ยางพาราสำเร็จรูปค่ะ
ม โอเค อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะแน่นแถมยังมีราวจับให้ด้วยปลอดภัยด้วยค่ะไม่เพียงเท่านั้นค่ะเรายังมีกระจก
ดีมาก
รับแสงไว้ให้ด้วยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยด้วยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะพอถามนิดนึงเถอะทำไมตรงนี้มันสูงจังเลย
ด้วยความที่
นี่สูงเท่าไหร่เนี่ย
สามจุดสี่ ค่ะด้วยความที่เราอะออกแบบบ้านให้ข้างล่างอะค่ะพื้นถึงฝ้าอยู่ที่ สองจุดเจ็ด
อื
ด้านบนก็คือ
ม
สองจุดเจ็ด เหมือนกันเพราะว่าอยากให้ลูกบ้านอะเข้ามาเรารู้สึกว่า มันโปร่งมันไม่อึดอัดทำให้ตัวบ้านเลยสูง
อันนี้บอกเลยไม่อึดอัดเลยแต่จะถึงชั้นสองวันไหนดีเนี่ย
ใช่ค่ะ วันนี้แหละค่ะเดี๋ยวพาไปเลย
<laughs> แซวแอบแซวเล่นอ้าวถึงแล้วนี่
และเมื่อเรามาที่ชั้นสองนะคะเราก็จะเข้ามาพบกับห้องนอน Master Bedroom ค่ะพื้นที่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่กำลังงงนิดนึงคือเมื่อกี้นี่เราขึ้นมาเนี่ย อันนี้คือ hallway เล็กๆของเราเลยนะ
ใช่ค่ะ
คือขึ้นมาเสร็จปุ๊บเปิดประตูเข้ามาเลย
เป็นห้องเลยเพราะว่าเรายกพื้นที่มาไว้ในห้องนอนขนาดใหญ่ของเราค่ะพี่แอนดี้
อ่าเข้าใจแล้วโอ้ ก็คือหมายความว่าชั้นสองเนี่ยก็จะมีสองห้องนอน
ใช่ค่ะเป็น
แต่อ่ะ แล้วห้องไหนเป็น master ยังไง
จริงๆอะค่ะของเราเป็น Master Bedroom ทั้งสองห้องเลย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคนะครับก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขนาดนี้อันนี้เป็นเป็น master bedroom ที่อยู่ฝั่งหน้าบ้าน
ใช่ค่ะ
นะฮะ เวไปทางหน้าบ้านเลยนะครับก็เห็นไหมเป็นไง
ห้องกว้างมากๆค่ะสามารถวางเตียงขนาดห้าฟุตได้สบายๆเลยค่ะพี่แอนดี้
อื มนะ
นอกจากนี้เหมือนเดิมค่ะคอนเซปต์ของเราปลั๊กไฟและพอร์ต ยู เอสบีค่ะ
นี่ไงนี่ นี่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 สำคัญมากนะฮะแล้วก็ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ ดูสิครับคุณผู้ชมครับเยอะอยู่เยอะอยู่นะใหญ่เอามาไว้ยังมีพื้นที่โซนด้านหน้าตรงนี้ก็ยังดูมีพื้นที่ที่ค่อนข้าง
ใหญ่มากๆเลยถูกต้องค่ะใช่
เยอะ เหลือเฟือเลยฮะเหลือเฟือ
นอกจากนี้นะคะ Master Bedroom ของเรายังมีกระจกขนาดใหญ่ให้ด้วยค่ะเป็นกระจกสีเขียวตัดแสงค่ะ
นี่ ทั้งผนังเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับยิ่งทำให้ห้องเนี่ยดูแบบไม่อึดอัด
ดูโปร่ง
นะฮะ อันนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับในห้อง
เอ่อจากพื้นถึงฝ้าค่ะสูงอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรค่ะพี่แอนดี้
ก็เท่าข้างล่าง
ใช่เท่ากันเลยค่ะ
โอเคนะครับ
และห้องน้ำของเราในห้อง Master Bedroom ค่ะ
โอ้ใหญ่ดีอะ
ใช่แล้วค่ะขนาดกว้างมากๆค่ะ
โอเค
และเหมือนเดิมแยกพื้นที่โซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ลูกบ้านเรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ
น่ารักมากเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ
และอีกหนึ่งอย่างสำคัญเลยค่ะ ยู เอส บี Outlet ของเรา
โอ้โหแน่นทุกจุดและเป็นทุกจุดที่
ใช่ค่ะ
มันต้องเขาเรียกว่าไลฟ์เขาเรียกชีวิตต้องอยู่
ใช่ค่ะ
นะฮะก็คือการนั่ง อยู่กับ ที่รักของผมมันก็ต้องกดโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
เล่นบางครั้งยังไม่จบก็แบตหมด มีเสียงตรงนี้อยู่ได้ยาวนานเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะพี่แอนดี้
โอเคไป ให้แบบนี้ทั้งหมดเลย
ค่ะและอีกหนึ่งห้อง Master Bedroom ของเราค่ะพี่แอนดี้
เนี่ยสีสันนี่คือน้องมากเลยฝนเอ้ย
ขนาดใหญ่มากๆเท่ากับห้องเมื่อกี้เลยค่ะ
น่ารักมากก็ sizing เดียวกันเนาะเกือบๆเลยนิดเดียวเนี่ยอาจจะนิดเดียวนะฮะแต่ว่าเข้ามาแล้วก็ได้ความรู้สึกถึงความเป็นห้องนอนจริงๆนะครับหน้าต่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้บานใหญ่เหมือนกันเลย
ในผนังเลยนะโอ้โหได้บรรยากาศดีมาก
ค่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนพื้นที่โซนด้านนี้นะคะ
นะ
เป็น walk-in closet ก็ได้เหมือนกันค่ะพี่แอนดี้
เออไม่มีปัญหาเพราะว่าตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะใส่อะไรก็ได้ตรงนี้
ใช่ค่ะ กว้างมากๆ
นะครับ
ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ ปลั๊กไฟค่ะ รอบทิศทางเหมือนเดิมเลย
โอ้โห นี่มีอยู่ตรงนี้นะแล้วตรงนี้ก็มีด้วยอ๋อตรงนี้เป็น ยู เอส บี
ใช่ค่ะ ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องของ master ของเราค่ะ
อืม ดีนะมีมุมหลืบมีอะไรอย่างเงี้ยเออมีลูกเล่นหน่อยก็ดี
ใช่ค่ะ
นะครับเยี่ยมโอ้โหนี่มาอีกแล้วขาดหมดได้
ใช่ค่ะ
<laughs> ในส่วนของปลั๊กนะฮะ ยู เอส บี ฮะก็มีครบ
อ่าพี่แอนดี้คะอย่าเพิ่งหลับนะคะ
อืม โอ้ยโอ้โหชิลมากเลย นี่นั่งแป๊บเดียวแบบ ก็เสียงน้ำลมเย็นเย็นผ่านมามีต้นไม้บังแดดใครจะไม่หลับล่ะคะ
ผ่อนคลายมากๆเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเก้าอี้นี้ก็แบบ ใครนั่งต้องหลับอะผมบอกเลย
ใช่แล้วค่ะสบายมากๆเลยแต่ว่ายังไม่หมดค่ะ
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยวน้องฝนพาไปชมคลับเฮาส์ของไบรตันบางนากมยี่สิบหกก่อน
ครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย
ด้านนี้เลยค่ะพี่แอนดี้
เอ้า เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วไป
ด้านหน้าโครงการเลย
ไปครับมา
และนี่ค่ะคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ของไบรตันบางนากมยี่สิบหกค่ะพี่แอนดี้
ว้า ว ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นโซนของ co-working space
ใช่ค่ะพี่แอนดี้
และคือที่แปลกไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมครับ คุณนั่งตรงนี้มองไปเป็นสระว่ายน้ำ
take view สระว่ายน้ำได้สบายๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นการพักผ่อนหลังทำงานหนักมา
ว้าว ว้าวอีกแล้วอ่ะชอบส่วนกลางที่นี่จังเลยอ่ะ
ค่ะ เมื่อขึ้นมาที่ชั้นสองค่ะ
โอ้
ก็จะพบกับ social lounge ค่ะ
จัดหนักจัดเต็มกับส่วนกลางขนาดนี้ถามตรงๆได้ไหม ส่วนกลางนี้คิดยังไงฮะ
ส่วนกลางของเรานะคะ คิดเพียงตารางวาละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่แอนดี้
ตารางวาละห้าสิบบาทอืมโอเค
ใช่แล้วค่ะ
สังเกตว่าตอนนี้ทางโครงการเนี่ยเริ่มมีผู้อยู่อาศัยเข้ามาอยู่แล้ว ลูกบ้านเยอะเลย
ใช่ค่ะพี่แอนดี้ตอนนี้นะคะมีลูกบ้านของเราทยอยเข้ามาอยู่มากกว่า สิบ ครอบครัวแล้วค่ะ
โอ้ก็หมายความว่าถ้าคุณเข้ามาดูในโครงการจริงๆเนี่ยคุณจะเห็นความเป็นอยู่ชีวิตไลฟ์สไตล์ของโครงการนี้จริง ๆ แล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเห็นมีคนวิ่งเล่นตรงสนามเลยอะไรเยอะโอเคเลย อย่ารอช้าคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ราคามาถึงหน้าจอมือถือคุณคอมพิวเตอร์คุณแล้วนะครับ กับราคาเริ่มต้นของไบรตันบางนา กม ยี่สิบหก คือ
เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะพี่แอนดี้
โอ้โห สองจุดห้าเก้า ล้านบาทคุณผู้ชม แล้วถ้า สาม ชั้นล่ะ
ถ้า สาม ชั้นตอนนี้นะคะพิเศษอยู่ที่ สามจุดหกเก้า ล้านบาทค่ะพี่แอนดี้เหลือ สอง แปลงสุดท้ายแล้วเท่านั้นนะคะ
รีบๆเลยคุณผู้ชมครับ รีบมาดูกันนะ และโปรโมชั่นเอาย้ำหน่อยแล้วกัน ย้ำอีกที
โปรโมชั่นของเราตอนนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆค่ะทั้งครัวไทยหลังคาโรงจอดรถฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลังค่ะ
เอ้าอ๋อมีแถมให้อีกด้วย
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
และยังมีอุปกรณ์ของเสี่ยวมี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดอัจฉริยะ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> ครับผม
เครื่องฟอกอากาศด้วยนะคะพี่แอนดี้แล้วก็สกูตเตอร์ด้วยค่ะ
โอ้ยยาได้เยอะขนาดนี้นะคุณผู้ชมครับ ก็อย่างที่เราเห็นไปครับ ที่เราบอกอะไรกันเมื่อสักครู่นี้เราให้หมดไปเลยจริงๆนะครับ ก็ยังไง
ใช่
ฝากคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะ ให้มาดูกันจริงๆ เพราะว่าของดีมักจะหมดเร็ว ไม่อยากให้พลาด และยิ่งอยู่บางนากมยี่สิบหกด้วย หาไม่ยากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องสาว น้องฟองผมครับมากๆเลยที่พาเราอะมาดูบ้านสวยๆขอบคุณจริงครับ
ขอบคุณพี่แอนดี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ รีบมาเด้อ
Only you, only you จะนานแค่ไหนก็มีแต่เธอ